สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์วังบัวแดงนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นการปฏิบัติงานจริงหรือว่าเป็นการลงโครงการจริงๆนะคะสำหรับโครงการปลูกป่าปลูกใจปลูกไว้ในแผ่นดิน อันนี้คือบริเวณภายที่เราได้ทำการจัดงานนะคะ นี่นะคะคือของเบรกเราใช้งบไปเท่าไหร่
1,000 บาทค่ะ แต่ว่าตอนซื้อเสร็จออกมามันหมดไปถึง 2,000 บาท
งบเกินดุลไหมคะ งบเกินหรือว่างบขาดคะตอนนี้
สำหรับวันนี้นะคะเบรกของเรานะจะมีขนมนะคะฮิโร่เค้กค่ะที่ชื่อน่ารักค่ะเอามาไว้ให้น้องๆสำน้ำหวานนะคะ น้ำเปล่าแข็งเย็นๆนะคะ ลูกอมค่ะ แก้คอแห้ง
สอบโครงการเราก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรารอให้น้องๆมาเนาะเดี๋ยวเราจะไปรับน้องๆ เดี๋ยวเจอกันตอนน้องๆมานะคะ
ที่นี่เป็นศูนย์เกษตรอินทรีย์เด้อ ไม่มีสารเคมี คุณตัวเรามาเดินด้วยกัน คือเราเสียตัว
ก็คือว่าไอ้ตัวนี้แรงบันดาลใจของไทบ้าน ที่ว่าอยากเฮ็ดตัวนี้เพื่อว่าสร้างรายได้ให้เจ้าของก็คือว่าส่ำว่าแล้วก็มีหม้อง อากาศดีๆแล้วก็คือว่ามีซุมื้อนี้หั้นก็คือว่าหน่วยงานหลายหน่วยงานจั่งซี้คือว่า มีแต่มาเฮ็ดงานเอาหน้าซื่อซื่อจั่งซี้นะ มันก็เลยได้เกิดกลุ่มนี้ก็คือว่าเพื่อสร้างพัฒนานี่คือว่าให้มันเฮ็ดอีหลีให้มันได้อีหลี การจัดการจั่งซี้ของทางภาครัฐบางเทื่องบประมาณเพิ่นอาจสิบ่พอจั่งซี้ ก็คือว่าได้เราก็เลยเอาผักตบชวาเอาหยังจั่งซี้มาเฮ็ดเป็นปุ๋ย เฮ็ดเป็นปุ๋ยแล้วก็แจกกันไปใช้แบ่งกันไปใช้แล้วบัดนี้ต้นไม้จั่งซี้ที่ว่าที่เราได้ปลูกจั่งซี้คือว่าให้มันได้แนวอยู่แนวกินแล้วก็คือว่าให้ได้ หม้องท่องเที่ยวพร้อม เพราะว่าอยู่บ้านเราสิว่าแต่วังบัวแดงวังก็คือว่าเอาผักตบชวาจั่งซี้ก็ มาเฮ็ดให้เห็ดก่อน มาเฮ็ดเห็ดแล้วบัดนี้ค่อยมาเป็นปุ๋ยจั่งซี้ แล้วก็อีกซุมหนึ่งจั่งซี้คือเอาก้านมัน แล้วบัดนี้เขาเจ้าก็มาเฮ็ดกระเป๋าเฮ็ดไอ้เครื่องใช้มาเฮ็ดเปล แล้วก็คือว่ามาเฮ็ดแนวใส่บัก ไม้สามอย่างผลประโยชน์สี่อย่างแต่เราสิเฮ็ดจั่งใดแต่ว่ามื้อนี้จั่งซี้ก็คือว่าที่ปลูกต้นไม้สิปลูกให้แปลกกว่าหมู่ ปลูกให้แปลกแนวใดคือว่าไม้อยู่ในหลุมหนึ่งจั่งซี้คือว่ามีสองอย่างสามอย่างก็คือว่าให้เราคิดว่า ปลูกแล้วแล้วบัดนี้คือว่ามันสิได้ประโยชน์ แล้วไม้ที่เราเลือกมาปลูกจั่งซี้ครับ มันมีที่มาที่ไปหมด ก็คือบักขามจั่งซี้ปลูกมาแล้วบัดนี้มาได้ใช้ประโยชน์อิหยังจั่งซี้ครับต้นอินทนิลได้ใช้ประโยชน์อิหยังจั่งซี้ครับก็คือว่าเป็นพวกบักพวกยา เราที่มีศูนย์ที่เราเฮ็ดอยู่นะครับที่ว่าต่อยอดไปบ่แล้วคือว่าไม้ประจำจังหวัดบัดนี้คือว่าให้เราก็คือว่าส่ำว่ามาออกไอเดียนำกัน ว่าสิปลูกแบบใดจั่งซี้
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมปลูกป่าปลูกใจปลูกไว้ในแผ่นดินนะคะ ของเราก็เสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดหนองคายนะคะ ที่อนุเคราะห์ต้นกล้าไม้สำหรับการปลูกในโครงการปลูกป่าปลูกใจปลูกไว้ในแผ่นดินของพวกเรานะ
และขอขอบคุณศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์วังบัวแดง ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเรานะครับ
และขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลปะโคทุกคนนะคะ และนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ที่มาปลูกป่ากับพวกเราในวันนี้ค่ะ
ซึ่งในกิจกรรมของวันนี้โครงการปลูกป่าปลูกใจปลูกไว้ในแผ่นดิน ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว พวกเราขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ การปฏิบัติงานจริงหรือว่าเป็นการลงโครงการจริงๆนะคะสำหรับโครงการปลูกป่าปลูกใจปลูกไว้ในแผ่นดินนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพา ในแผ่นดินนะคะ ค่ะสำหรับต่อไปนะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการ ปลูกต้นไม้นะคะ โดยใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ก็คือหนึ่งค่ะเสียมค่ะ แล้วก็
จอบ
จอบเหรอ อ่ะจอบก็จอบ อันนี้จอบค่ะ แล้วก็อันนี้บัวรดน้ำนะคะโอเคเดี๋ยวขอวางไว้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเบรกของเรานะคะ ที่เรานำมาต้อนรับน้องๆนะคะ ที่มาปลูกป่านะคะ ก็จะมีขนมนะคะยูโรเค้กค่ะ แล้วก็กระดาษนะคะทิชชู่ รักค่ะเอามาไว้ให้น้องๆซับเหงื่อนะคะ เวลาที่ไปปลูกป่ามาเสร็จนะคะ แล้วก็จะมีน้ำหวานนะคะ น้ำเปล่า
ถังน้ำแข็ง
เอาอันนี้น้ำแข็งนะคะ เรามีน้ำแข็งเย็นๆนะคะ บริการน้องๆนะคะ แล้วก็มี โอ้ย แล้วก็มีลูกอมค่ะ แก้คอแห้งนะคะสำหรับวันนี้ก็
ในส่วนสวัสดิการในวันนี้ค่ะ
บ๊ายบาย
นี่ค่ะสคริปต์พิธีกรเป็นสคริปต์แบบว่างๆค่ะ เราจับจูดค่ะ
โอ้ยว่านักก็ครูไปแล้ว
เราจับจูดค่ะ เรารู้แค่ว่าสถานที่อย่างนี้มีไว้เพื่ออะไรเฉยๆแล้วก็มีใครเป็นประจำ
มีไว้เพื่ออะไร
ประจำศูนย์ค่ะ แล้วก็มีภริยาคือใครค่ะ
เย้
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมปลูกป่าปลูกใจปลูกไว้ในแผ่นดินนะคะ ของเราก็เสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดหนองคายนะคะ ที่อนุเคราะห์ต้นกล้าไม้สำหรับการปลูกในโครงการปลูกป่าปลูกใจปลูกไว้ในแผ่นดินของพวกเรานะคะ
และขอขอบคุณศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์วังบัวแดง ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเรานะครับ
และขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลปะโคทุกคนนะคะ และนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ที่มาปลูกป่ากับพวกเราในวันนี้ค่ะ
ซึ่งในกิจกรรมของวันนี้โครงการปลูกป่าปลูกใจปลูกไว้ในแผ่นดิน ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว พวกเราขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เย้
สู